สำหรับใครที่พร้อมแล้ววันนี้กด1ให้หน่อยละกันนะครับวันนี้มีอาหารสมองนะครับประมาณครึ่งชั่วโมงเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะการคิดเพื่อการประสบความสำเร็จกี่คนในที่นี้ครับที่อยากจะประสบความสำเร็จจากการคิดครับ พิมพ์มาเลยครับว่าอยากนะครับใครในที่นี้ที่อยากจะประสบความสำเร็จจากการคิดคุณรู้ไหมครับว่าการคิดเนี่ยเป็นตัวกำหนดความรู้สึกความรู้สึกเป็นตัวการกำหนดการกระทำนะแล้วถ้าเกิดว่าเรากระทำดีกระทำซ้ำๆในสิ่งที่มันเป็นกลยุทธ์ที่สามารถพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำซ้ำแล้วสำเร็จได้เราก็จะมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม ทุกอย่างในโลกใบนี้นะครับเริ่มต้นมาจากความคิดเราจะเป็นสิ่งที่เราคิดอยู่เสมอโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนหน้าจอให้คุณดูนะครับสวัสดีครับมาบางคนบอกมาทันเวลาโอเคสุดยอดครับบางคนบอกมาทันเวลาเยี่ยมมากเลยครับตอนนี้ทุกท่านน่าจะได้ยินเสียงดังฟังชัดเนาะนะครับเดี๋ยวป้าก็จะอธิบายคุณนะครับผ่านหน้าจอตัวนี้วันนี้เราจะคุยกันนะอย่างที่บอกในหัวข้อคือศิลปะ นะครับแห่งการคิดนะครับ เมื่อกี้เราถามคุณไปแล้วว่ามีกี่คนในที่นี้ที่อยากจะสำเร็จจากความคิดคุณเชื่อไหมครับว่าอำนาจของใจ อำนาจของการบันดาลเงินอำนาจของการบันดาลความสัมพันธ์ที่ดีความสำเร็จมาจากการคิดล้วนๆนะอย่างที่บอกนะครับมนุษย์เนี่ยมันมีในเรื่องของการคิดซึ่งต้นตอของความคิดเนี่ยมันมาจากอะไรนะครับวันนี้เราจะเล่าให้คุณฟังขอบคุณครับสวัสดีครับ ฟัง podcast โอป้า YouTube ทุกวันโอ้ยน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสุดยอดมากเลยนะครับบางท่านบอกน่ารักมากโอ้แสดงตัวเลยนะครับขอบคุณครับวันนี้จุดเริ่มต้นของการคิดของเราครับ มันมีที่มาจากไหนถ้าเกิดว่าคุณควบคุมตรงนี้ได้คุณก็สามารถควบคุมความสำเร็จได้พร้อมยังครับใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมสวัสดีครับพี่แหม่มและทุกท่านใครพร้อมแล้วพิมพ์พร้อมมาหน่อย จุดเริ่มต้นนะครับก็คือในเรื่องของอารมณ์ครับ อารมณ์เป็นตัวกำหนดทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ดีและไม่ดีนะครับอารมณ์เป็นตัวกำหนดทุกอย่าง ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีการตัดสินใจ นะมีการตัดสินใจนะครับ ขออนุญาตเขียนภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าภาษาไทยดูแล้วมันไม่น่าจะสวยสำหรับพี่บางคำเนาะ decision แปลว่าการตัดสินใจนะครับอารมณ์มีผลต่อการตัดสินใจของพี่ๆนะครับเชื่อไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเราอารมณ์ไม่ดีสมมติว่าวันนี้เราทะเลาะกับครอบครัวสามีภรรยา คุณจะมีอารมณ์ที่ดีแล้วจะมีการตัดสินใจที่ดีหรือแย่ครับคำตอบก็คือแย่จริงไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือว่าถ้าวันนี้คุณอยากจะเปลี่ยนเกมชีวิตคุณก่อนนะทั้งด้านการเงินการงานและความสัมพันธ์คุณเปลี่ยนที่อารมณ์ก่อนบางคนคิดว่าความคิดเป็นจุดเริ่มแต่ต้นกำเนิดของความคิดมาจากอารมณ์ก่อนพิมพ์พร้อมกันครับอารมณ์คือจุดเริ่มต้นพิมพ์เลยครับ สวัสดีครับบางคนบอกฟัง podcast เพิ่งฟังอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นที่เปลี่ยนความคิดสุดยอดมากเลยครับพี่แอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือคุณต้องปรับอารมณ์คุณก่อนในแต่ละวันนะครับซึ่งอารมณ์ในที่นี้นะครับถ้าเทียบกับหนังสือหลายเล่มเทียบกับกูรูหรือโค้ชครูหลายคนบนโลกใบนี้โอป้าจะสรุปเป็นแก่นเดียวก็คืออารมณ์เป็นตัวจุดชนวนของทุกเรื่องเลย ที่ทำให้คุณตัดสินใจทำหรือไม่ทำเชื่อหรือไม่เชื่อ เก็ตใช่ปะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการตัดสินใจตัวนี้เดี๋ยวจะขอเขียนสีแดงนะครับว่ามันมีผลกระทบมาจากไหนนะครับโอเคไหม ในที่นี้บางท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยโอป้ากำลังสอนอะไรนะกำลังสอน NLP ให้คุณครับโอป้าเองนะครับ Certified Trainer นะครับระดับ World Class นะครับแต่ที่เรียกตัวเองว่า Master Coach NLP เพราะเป็นชื่อแรกที่เรียนจบโค้ชมาคือถ้าบางทีเนี่ยณปัจจุบันเรียนจบ Trainer นะครับเขาเรียกว่าโอป้า Trainer มันดูไม่ค่อยเข้ากันยังไงไม่รู้นะครับก็เลยยังใช้คำว่า Master Coach NLP นะครับจริงๆ Certified Trainer ละนะครับซึ่งก็จะนำความคิดนี้มาแบ่งปันคุณเพื่อคุณจะเปลี่ยนผลลัพธ์นะครับสิ่งที่มันควบคุมชีวิตมนุษย์นะครับ สิ่งที่มันควบคุมชีวิตมนุษย์นะครับมีอยู่3จิตนะครับจิตแรกเขาเรียกว่าจิตรู้สำนึกครับ รอเรือชัดเจนจิตรู้สำนึกครับจิตรู้สำนึกมีหน้าที่ตัดสินใจนะครับในการที่คุณจะคิด นะพูด นะครับแล้วก็รู้สึก แล้วก็ลงมือทำครับจิตรู้สำนึกเนี่ย นะมันมีเอฟเฟกต์กับเราเพียงแค่ 10% ในชีวิตนี้ครับเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะพูดคิดรู้สึกมันมาจากอะไรครับจิตรู้สำนึกด้วยนะครับที่เป็นตัวกำเนิดจิตที่2ครับเรียกว่าจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกเนี่ยโอป้าจะเล่านิทานให้คุณฟังสั้นๆครับ ใครในที่นี้เคยดู นิทานเกี่ยวกับอลาดินกับตะเกียงวิเศษครับใครเคยพิมพ์เคยมาหน่อยเยี่ยมครับใครเคยพิมพ์เคยมาหน่อยครับอลาดินกับตะเกียงวิเศษครับใครเคยดูไหมน่าจะต้องเคยดูสิพี่ถ้าโอป้าเคยดูพี่ต้องเคยดูสิเจ้าหญิงนิทราใช่ปะสโนไวท์อะไรอีกอลาดินกับตะเกียงวิเศษทอมแอนด์เจอรี่ถ้าโอป้าเกิดทันพี่ต้องเกิดทันแล้วล่ะนะครับโอป้าก็ยังอยู่30กว่าๆใช่ปะอลาดินกับตะเกียงวิเศษอลาดินบอกว่าอลาดินก็ถูตะเกียงไปถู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 ซ้ำๆจนมีเจ้ายักษ์จินนี่โผล่มาโอ้เจ้านาย เจ้านายอันนี้คือยักษ์อันนี้คือยักษ์นะครับเจ้านายเจ้านายอยากได้อะไรสั่งมาเลยนะจิตใต้สำนึกทำหน้าที่รับคำสั่งจากเจ้านายก็คือคุณพิมพ์พร้อมกันครับจิตใต้สำนึกรับคำสั่ง นะพิมพ์พร้อมกันอย่าลืมเคาะใจแล้วก็กดแชร์ให้ป้าด้วยนะครับ จิตใต้สำนึกทำหน้าที่รับคำสั่งครับเจ้านายเจ้านายอยากได้อะไรโอ้ฉันอยากได้ความร่ำรวย คุณก็พูดเป็นภาษาอังกฤษไปฉันอยากได้ความร่ำรวย หรือวันนี้คุณอาจจะเผลอพูดว่าฉันอยากปลดหนี้ ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากปลดหนี้คุณก็จะได้หนี้นะครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากได้อะไรจิตใต้สำนึกทำหน้าที่แค่รับคำสั่งครับโดยไม่ประเมินว่ามันดีหรือไม่ดีฉันไม่ประเมินละว่าดีหรือไม่ดีแต่ฉันรับคำสั่งในเมื่อเจ้านายบอกว่าอยากปลดหนี้โอเคหาหนี้มาให้เจ้านาย ถ้าคุณอยากร่ำรวยก็จะได้ความร่ำรวยเข้าใจไหมเจ้านายใครเข้าใจมากขึ้นครับ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่จุ้ยนะครับใครในที่นี้เข้าใจมากขึ้นครับ เขาทำหน้าที่รับคำสั่งโดยไม่ได้แปลว่าหนี้แปลว่าดีหรือเงินแปลว่าดีแต่คุณสั่ง มันก็แปลว่าดีและทำตามแค่นั้นพอจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีจิตที่3ครับที่เรียกว่าสนามจิต นะสนามจิตนะครับ สนามจิตทำหน้าที่อะไรนะครับสนามจิตทำหน้าที่เหมือนบูมแมลงอ่ะ อันนี้มันตัวอะไรวะเดี๋ยวเขียนใหม่นะครับมันเหมือนตัวอะไรกันเยอะกันอยู่ใครรู้จักบูมแมลงพิมพ์ว่ารู้จักให้หน่อยครับรู้จักไหมบูมแมลงเนี่ยเวลาเราเคลี้ยงมันออกไปวิวมันก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมจริงไหมครับคุณเคลี้ยงไปมันก็จะกลับคืนมาใช่ไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับบูมแมลงเคลี้ยงออกไปก็กลับเข้ามาเหมือนเดิมและนั่นหมายความว่าถ้าคุณเคลี้ยง อะไรบางอย่างเช่นคุณเคลี้ยงคำว่าร่ำรวยออกไปคุณบอกว่าคุณต้องการเงิน สถานการณ์บางอย่างก็จะดึงดูดเข้ามา เป็นผู้คนเป็นเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้คุณต้องได้เงินนั้น โอเคใช่ปะนั่นหมายความว่าคุณรับคำสั่งนะไอ้ตัวจิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยมันรับคำสั่งอย่างไรมันก็จะเหวี่ยงบูมแมลงอันนั้นออกไป สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา โอเคไหมครับถึงตรงนี้ใครเข้าใจมากขึ้นครับอ่ะอันนี้พยายามไปช้าๆละ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณคาดหวังว่าจะมี NLP ด้วยภาษายากไม่มีนะครับอันนี้คือสอนด้วยภาษาง่ายสุดละถึงตรงนี้ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจให้โอป้าหน่อยครับนะครับ โอป้าเป็นเทรนเนอร์ก็จริงแต่ไม่ค่อยเรียกตัวเองว่าโค้ชนะชอบเรียกตัวเองว่าโอป้ามากกว่านะครับโอป้าก็คือโอป้าเหมือนเดิมครับโอป้าอิสานก็คือคนคนหนึ่งที่ แค่อยากจะยืนหยัดเพื่อช่วยเหลือผู้คนนะแล้วก็ให้ตัวเองดีขึ้นคุณดีขึ้นคู่กันแค่นั้นเองนะเลยอาจจะไม่ได้เรียกว่าโค้ชโอป้าหรือเทรนเนอร์โอป้านะครับเพราะฉะนั้นขอเรียกโอป้าเฉยๆเนาะสำหรับคนที่เพิ่งเคยรู้จักกัน นะโอป้าอิสานขอเรียกตัวเองว่าโอป้าเฉยๆนะครับชอบชื่อนี้เข้าใจเนาะโอเคเยี่ยมมากครับให้คุณพิมพ์ไปเลยครับว่าฉันโคตรเยี่ยมเพราะว่าอะไรครับฉันโคตรเยี่ยมฉันโคตรเยี่ยมเพราะว่าอะไรครับคุณแม่งแบบแม่งเป็นคนที่เก่งเข้าใจเรื่องยากๆเป็นแบบเข้าใจง่าย นะครับเพราะฉะนั้นสนามจิตรับคำสั่งว่าหนี้หรือรวยแล้วก็ไปดึงดูดสิ่งที่เหมือนกันถ้าคุณปล่อยบวกมันก็ดึงดูดบวกถ้าคุณปล่อยลบมันก็ดึงดูดลบโอเคใช่ไหมครับและนั่นแหละครับเมื่อคุณปล่อยอะไรออกไปแล้วกลับเข้ามามันก็จะกลายเป็นพฤติกรรมที่จิตรู้สำนึกเนี่ยมันทำหน้าที่ตัดสินใจตามสิ่งที่คุณตัดสินใจ โอเคไหมครับถึงตรงนี้น่าจะได้เรียนรู้มากขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลบตรงนี้พลังงานบวกทำให้ชีวิตดีขึ้นได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจะปลดหนี้จริงๆไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าปลดหนี้ครับให้คุณพูดว่าฉันมีอิสรภาพทางการเงินพิมพ์พร้อมกันครับฉันมีอิสรภาพทางการเงินจิตใต้สำนึกไม่เข้าใจคำว่าไม่เช่น อย่าไปกินก๋วยเตี๋ยวเลยเพื่อน และเวลาเพื่อนบอกว่าอย่าคุณทำไงกูก็อยากไปอยู่ดี อย่าคิดถึงเรื่องผีๆสิสมมติคุณไปดูหนังผีอย่าคิดถึงหนังผีอย่าคิดถึงเรื่องผีฉันกลัวฉันกลัวคุณก็คิดถึงอยู่ดีครับอย่าคิดถึงช้างสีชมพู บอกว่าเอางี้ ไหนๆก็เที่ยงละอย่าคิดถึง ส้มตำปูปลาร้า ส้มตำโอ้โหส้มตำปูปลาร้าแม่งเขียนผิดโทษทีอย่าคิดถึงส้มตำปูปลาร้า ที่มีเม็ดกระถินโรยข้างบนและมีแคบหมูวางข้างๆแล้วก็มีแหนมสดวางข้างๆแล้วก็มีหมูยอสดวางข้างๆอย่าคิดถึงส้มตำปูปลาร้า ที่มีเม็ดกระถินที่มีแหนมสดสีแดงที่มีหมูยอที่มีแคบหมูวางข้างๆใครไม่เห็นส้มตำในหัวฉันเลยใครไม่เห็นพิมพ์ไม่เห็นแต่ใครเห็นส้มตำแล้วก็หิวด้วยเฮ้ยนี่มันเที่ยงแล้วนะเว้ยนี่มันบ่ายแล้วฉันหิวใครเห็นส้มตำพิมพ์เลยว่าเห็นอย่าเห็นส้มตำปูปลาร้าในหัวคุณตอนนี้อย่าเห็นนะ และอย่ากลืนน้ำลายนี่กลืนละ <laughs> แต่ว่าจริงๆก็กินข้าวแล้วนะอย่ากลืนน้ำลายเห็นใครหิวเอางี้อย่าไปหยิบมะนาว ที่ในตู้เย็น หรือวันนี้ถ้าป้าบอกว่า คุณครับช่วยฝานมะนาวบางๆแล้วก็บีบใส่ปากคุณนะโอ้รู้สึกเปรี้ยว แล้วคุณก็รู้สึกว่าอยากจะเอามะนาวจิ้มเกลือตอนเนี้ย แล้วก็เอาเริ่มเอาลิ้นแตะมะนาว อ๋อเค็มบวกเปรี้ยว ใครน้ำลายสอครับใครน้ำลายสอพิมพ์มาเลยครับว่าน้ำลายสอ ไอ้เนี่ยน้ำลายสอนะ <laughs> คนพูดก็น้ำลายสอใครรู้สึกน้ำลายสอครับใครรู้สึกน้ำลายสอเกี่ยวกับมะนาวและเกลือครับใครรู้สึกน้ำลายสอครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าโอ้โหน้ำลายสอว่าโอป้าสงสัยตอนนี้ต้องจัดแล้วเนี่ยนะครับ อย่าทำอย่างนั้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จิตใต้สำนึกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ประหลาดครับมันไม่เข้าใจคำว่าไม่เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณอยากเปลี่ยนความคิดเนี่ยไม่ อย่า แต่นะครับสามคำนี้เลิกพูดไปชีวิตจะดีดีนะครับ เช่นฉันอยากจะทำออนไลน์นะแต่ว่าพูดไม่เก่งเลยอะโอป้า มีที่บ้านบอกว่าอย่าทุ่มเทเยอะเกินไปเพราะเดี๋ยวมันผิดหวัง อย่าทำสิ่งนี้ แต่ก็ทำอยู่ดีใช่ไหมครับ คนไทยเนี่ยมีนิสัยอย่างหนึ่งอย่าจับ ก็จับ <laughs> อย่างเช่นคุณไปถ้ำนาคาแล้วกันอย่าจับหินคุณก็จับ อย่าถ่ายรูปแม่งก็ถ่ายนั่นแหละครับอย่า นะไม่อย่าแต่นะเอาคำนี้ออกไปนะชีวิตคุณจะดีดีใครทำได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเนี่ยที่คุณจะตัดสินใจอย่างถูกต้องครับ จงพูดในสิ่งที่คุณต้องการ จงพูดใน outcome ที่คุณต้องการนะผลลัพธ์ที่คุณต้องการ วิธีการที่คุณจะฝึกสร้างชุดความคิดที่เป็นบวก แล้วก็สนับสนุนให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นก็คือ คุณพูดในสิ่งที่คุณต้องการ และทำให้สอดคล้องกับสิ่งที่คุณพูด เพราะฉะนั้นเมื่อตัวนี้พูดกับทำมันสอดคล้องกัน มันจะเริ่มก่อให้เกิดในเรื่องว่าความเชื่อเล็กๆ ต้องใช้คำว่าเล็กๆนะคะ little little ความเชื่อเล็กๆทำไมไม่สร้างความเชื่อใหญ่ๆหรอป้า ก็เพราะเวลาที่จิตใต้สำนึกต้องเชื่อระหว่างเรื่องเก่ากับเรื่องใหม่ มันไม่ค่อยเชื่อเรื่องใหม่หรอกครับ มันเชื่อเรื่องเก่า เช่น คุณเคยเป็นคนล้มเหลว คุณแม่งห่วยแตก มันก็เชื่อว่าคุณห่วยแตก มันไม่เชื่อหรอกเรื่องใหม่ของคุณ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณจะเปลี่ยนอะไร ต้องเปลี่ยนจากอะไรนะครับ ความเชื่อเล็กๆ พิมพ์พร้อมกันครับ ความเชื่อเล็กๆ เพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนอะไรบางอย่าง อย่าเปลี่ยน ว่าเฮ้ย ฉันจะสำเร็จในธุรกิจขายตรงนี้ ฉันจะสำเร็จมี100 ล้านจากออนไลน์ไม่ต้องครับ คุณเปลี่ยนจากความเชื่อเล็กๆก่อน แล้วความเชื่อเล็กๆจะมาจากอะไรครับ การลงมือทำเล็กๆการลงมือทำเล็กๆ คุณก็เปลี่ยนจากการลงมือทำเล็กๆ โอเคไหมครับ การลงมือทำเล็กๆคืออะไร เช่นวันนี้คุณไปไลฟ์สด แล้วคุณว้าว วันนี้ฉันไลฟ์สดได้ตั้งครึ่งชั่วโมงเจ๋งเว้ย ตอนแรกฉันขี้เกียจไลฟ์สด แต่ฉันไลฟ์สดฉันเก่งมากเลย อันนี้เป็นต้น หรือคุณทำวิดีโอเสร็จเรียบร้อยละ ตามเป้าหมายที่คุณวางไว้ หรือคุณนั่งสมาธิก็ได้ อะไรอีก คุณออกกำลังกายก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญนะครับ การที่คุณจะเปลี่ยนบางอย่างเนี่ย ไล่ขึ้นไปนะครับ เราได้เรียนรู้เรื่องการตัดสินใจเยอะมากขึ้นแล้วใช่ไหมใครคิดว่าใช่พิมพ์ใช่ครับ ใครได้เรียนรู้เยอะมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจ เมื่อคุณตัดสินใจอย่างถูกต้องจงพูดในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่อย่าท่าแต่เอาออกไป ไม่อยากเป็นหนี้เปลี่ยนเลย ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน อย่าหาเงินเพื่อไปปลดหนี้แต่หาเงินเพื่อมีวิถีชีวิตที่ต้องการ นั่นคือคำพูดที่ถูกต้องที่คุณจะต้องพูดกับตัวเองครับ และเริ่มสะสมความเชื่อเล็กๆ จากการที่คุณ action little ครับ คือลงมือทำเล็กๆ เพราะฉะนั้นอะไรล่ะครับที่เป็นตัวที่คุณลงมือทำเล็กๆได้ ลองพิมพ์มาหน่อยครับ เช่น ฉันจะไลฟ์สดทุกวันสมมตินะ อะไรที่เป็นการลงมือทำเล็กๆ list มาหน่อยครับ ตอนนี้ list ของคุณนั่นแหละนะครับ เช่น ฉันจะลงมือไลฟ์สดทุกวันวันละ15 นาทีก็พอ โอเค นั่นก็คือ success ละ โอเค ถ้าจิตใต้สำนึกมันจำว่าคุณทำจบ มันจะติ๊กถูกแบบนี้ เข้าใจใช่ปะหรือฉันจะลงคลิปใน TikTok นะวันละ2คลิป ฉันจะลงที่เพจเนี่ยวันละ1คลิปนะคุณ ถ้าคุณทำมันจบ จิตใต้สำนึกจะ memory ไว้เจ้านายเป็นคนสำเร็จ มันจะจำว่า you are win คุณคือผู้ชนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งวินัยแล้วคุณทำไม่จบ เช่นว่าจะไลฟ์15 นาทีแล้วก็ไม่ทำว่ะ มันก็จะจำว่า you are loser ไอ้พวกขี้แพ้นะจิตใต้สำนึกจำแค่นี้ครับ ไอ้พวกขี้แพ้ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณทำนิสัยเล็กๆไม่จบ มันแปลว่าอะไรครับ ไอ้พวกขี้แพ้ คือทำไม่จบ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำจบ โอ้ คุณคือผู้ชนะ ใครเข้าใจตรงนี้มากขึ้นครับ เมื่อคุณเริ่มนิยามคำนี้ให้กับตัวเอง คุณจะเป็นหมาไม่ได้นะเว้ย เอ้ยไอ้พวกขี้แพ้ทำไม่จบเว้ย เอ้ย ไม่ได้ เป็นหมาไม่ได้นะ คุณบอกว่าคุณจะทำคลิปทุกวัน คุณก็ต้องทำทุกวันไง ไม่ได้ เดี๋ยวคุณเป็นไอ้พวกขี้แพ้ เห็นไหมครับ การต้อนจิตใต้สำนึกให้คิดอย่างถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราก็จะมีนิสัยที่ทำจบมากขึ้น จากนิสัยเล็กๆ เพื่อที่เราจะโปรแกรมตัวเองว่า เอ้ย กูเป็นผู้ชนะเว้ย list มา 1-3 เรื่องครับ นิสัยเล็กๆที่คุณจะทำได้คืออะไรครับ นิสัยเล็กๆที่คุณจะทำได้คืออะไรครับ list มาหน่อยครับ สวัสดีครับพี่นก นิสัยเล็กๆที่คุณจะทำได้คืออะไรครับ พิมพ์มาเลยนะครับ นิสัยเล็กๆที่คุณจะทำได้ มันคืออะไรครับนิสัยเล็กๆที่คุณพึงจะทำได้คืออะไรครับ พิมพ์มาเลยครับ พิมพ์มาเลยนะครับ นิสัยเล็กๆที่คุณจะทำได้มันคืออะไรครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ นิสัยเล็กๆคุณคืออะไรครับ เช่นฉันต้องไลฟ์สดวันไหนเวลาไหน อันนี้เป็นต้นนะครับ ก็ list มาเลยนะครับ list มาเลยนะครับเยี่ยมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อคุณ list แล้วเนี่ยนะครับเยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณ list มาแล้วนะครับ คุณก็แค่ อันนี้คือวินัยของคุณที่คุณจะ list ออกมาเนาะ เมื่อกี้คุณ list ออกมาแล้ว คราวนี้นะครับ คุณก็ลองระบุระยะเวลาเข้าไป เช่นสิ่งนั้นจะทำวันไหนเวลาไหน ลองระบุเข้าไปนะครับ ลองระบุเข้าไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าฉันจะทำไลฟ์สดทุกวันศุกร์ 9 โมงเช้าอ่ะ ก็ใส่ไปเลยครับ ใส่ไปเลยว่ามันคืออะไรครับ ใส่ไปเลยว่ามันคืออะไรนะครับ และคราวนี้เนี่ย จงมีคำพูดนะ จงมีคำพูด จงมีคำพูด ให้ตัวเองในด้านดีทุกวันนะเวลาที่คุณทำจบก็ได้ครับ หรือก่อนนอน หรือตอนเช้าก็ได้ ยกตัวอย่าง ฉันนี่มันโคตรเจ๋งเลย โคตรมีวินัย ฉันนี่มันโคตรเยี่ยมเลย ฉันแม่งแบบทำตามวินัยที่ฉันมี ฉันแม่งโคตรรักตัวเองเลยว่ะ ฉันแม่งเป็นคนที่มีวินัยจังเลยวะ เออทำไมฉันเก่งงี้วะ เออฉันเป็นคนที่รับผิดชอบมากเลยนะเนี่ย นะครับทำได้ไหมอ่ะวินัยเล็กๆแบบนี้ทำได้ไหมครับได้ไหมได้ไหม พิมพ์ให้หน่อยครับว่าถ้าคุณจะชมตัวเองประโยคไหนดีเป็นประโยคยอดฮิตครับ เช่นจอยเธอเก่งมากอย่างโอป้าก็จะพูดกับตัวเองทุกคืนก่อนนอนโอป้าแม่งมึงคนมีวินัยว่ะ คุณต้องตอแหลกับจิตใต้สำนึกคุณหน่อยอ่ะเฮ้ยมึงสวยจังเลยอ่ะเพื่อนคุณเคยเป็นไหม อ่ะเฮ้ยมึงเก่งจังเลยอ่ะมึงทำได้ยังไงมึงบอกกูหน่อยคิดว่าเพื่อนอยากจะคุยกับคุณนานต่อไหมครับ นานไหมอยากจะคุยกับคุณนานๆไหมอยากหรือถ้าคุณไปบอกใหม่เฮ้ย มึงเนี่ยทำอะไรไม่เห็นจะเก่งเลย คิดว่าเพื่อนอยากคุยกับคุณไหมครับไม่อยากจิตใต้สำนึกก็เหมือนเพื่อนคุณครับ คุณมาดีอ่ะ เพื่อน เพื่อนเป็นคนที่สวยมากเลยอุ้ย โหแบบมีหน้าตาซึ้งใจจริงเหรอฉันสวยจริงเหรอ อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณชมจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกก็อยากจะอยู่กับคุณนานๆอยากจะช่วย support คุณนะเหมือนไอ้เจ้ายักษ์เจนนี่ดูหน้าตอแหลมากเลยนะเพื่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้าใจหรือยังครับวิธีจูงจมูกตัวเองเนี่ยให้มีศิลปะของการคิด บางครั้งบางคนเนี่ยควบคุมบางอย่างในหัวไม่ได้คุณเลยต้องใช้ action นะที่เป็นแบบการลงมือทำเล็กๆเข้าไปช่วยเข้าใจมากขึ้นไหมครับมีใครได้เรียนรู้มากขึ้นในวันนี้ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้นนะครับมีไหมใครได้เรียนรู้มากขึ้นในวันนี้ครับพิมพ์ให้หน่อยครับว่าได้เรียนรู้มากขึ้น